กับประเด็นเมื่อวานร้อนๆก่อนเรื่องแตงโมแล้วบอกว่านางงามบางท่านได้ยินเสียงกระซิบอะไรต่อไปมีมุมมอง
เมื่อวานที่
ค่ะ
เรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
คือจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่ไปบอกมาว่าควรจะหยุดบ้าง
อืม
เนาะแล้วก็ควรที่จะระวังบ้างเพราะว่าการเสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ยไม่ใช่การเสียชีวิตแบบปกติ
อืม
เพราะฉะนั้นในเรื่องของวิญญาณเอ่ยอะไรต่ออะไรเอ่ยเนี่ยมันค่อนข้างจะแรง นะคะแล้วก็การที่จะ ไปจำลองสถานการณ์เนี่ยคือสิ่งที่ ไปเชื่อเลยว่าน้องที่ไปตรงนั้นนะคือใจเด็ดที่สุดแล้วก็กล้าที่สุดเพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่เขาเรียกว่าตัวตายตัวแทนเกิดขึ้นได้อันเนี้ยไปเชื่อเลยแล้วก็ที่ฟังคลิปอะได้ยินเสียง1 2 3เหมือนกันก็ แอบใช่แหละ
อ๋อ ค่ะ
ก็ขนลุกอยู่ค่ะ
จริงๆเคยได้ไปดูสถานที่จริงที่แตงโมจมน้ำไหมคะ
เคยไปค่ะแล้วก็ ด้วยความรู้สึกนะไม่ happy เลยแล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันใช่ตรงนั้นหรือเปล่าแต่ที่รู้สึกอะคือพลังของพี่แตงโมคือค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็มีความแรง น่าจะมีเรื่องของการที่เคลื่อนไหว มีการย้ายจากตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้หลายๆส่วนหลายๆจุดอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็ยังเชื่อในเสียงที่ น้องนางงามได้ยินว่าเป็นเสียงจากไม่รู้เสียงอะไรสักอย่าง
แต่ว่ามีสื่อจริง
ไม่เชื่อเรื่องตัวตายตัวแทนเพราะฉะนั้นเรื่องของการมีสื่อมีเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้าง เชื่อ
จริงๆ ตอนนี้อยากต่อไปรู้สึกยังไงในเรื่องของ ประเด็นน้องแตงโมไหมคะเพราะว่าหลายคนก็อยากหาความจริงอย่างเงี้ย
ก็จริงๆควรจะหามาตั้งนานแล้วไหมคะไม่ควรจะเพิ่งมาหาเนาะมันนานเกินไปแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าคนในครอบครัวเขาบอกว่าให้หยุดเราก็พักเถอะยิ่งไปเค้นเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะมีเรื่องของการที่จะถูกฟ้องกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปก็ไม่กล้าพูดมากเนอะเดี๋ยวโดนไปด้วย <laughs> ค่ะ
อ่ะหมอปลายค่ะขอเรื่องราวดีๆแล้วกันเนาะจะตรุษจีนแล้วนะคะมีวิธีอย่างไรอะไรบ้างเสริมเฮงปีนี้เลยค่ะแล้วบางคนชงด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ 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 ชงด้วยนะคะก็ย้ำปีชงก่อนนะคะปีชงของปีมะเสงปีนี้นะก็จะมีปีกุลนะคะปีกุลแล้วก็ปีมะเสงค่ะแล้วก็มีปีขาลขอเพิ่มปีระกานะคะแล้วก็ปีวอกนะคะตรงนี้เนี่ยทำพิธีปีชงก็สามารถแก้ได้นะคะส่วนใครที่แบบว่าไม่ได้มาทางสายจีนนะคะวิธีแก้ง่ายๆเลยนะคะให้เอาของนะคะจัดเป็นสังฆทานนะคะทั้งหมด9ถังนะคะขอให้เน้นสีเหลืองสีแดงแล้วก็สีเขียวอย่างเช่นซองขนมนะคะอาหารกระป๋องที่เป็นสีพวกนี้นะคะแล้วก็จัดเป็นสังฆทานตามปัจจัยของเราแล้วก็เอาไปถวายพระนะคะกรวดน้ำให้เรียบร้อยแล้วก็เน้นในเรื่องของการสวดมนต์บทธรรมจักรนะคะบทนี้เนี่ยก็ช่วยกันในเรื่องของคนที่เป็นช่วงดวงชงได้ดวงตกได้ค่ะส่วนใครที่อยากให้ดวงดียิ่งขึ้นไปก็ยังแนะนำอยู่นะคะปีนี้ต้องสวดยอดพระกันไตรปิฎกกับบทกรณียเมตตาสูตรค่ะ
ค่ะอย่างนี้สมมติว่าถ้าใครแบบชงหนักๆก็คือสามารถทำตามมันต้องทำก่อนตรุษจีนหรือว่าทำหลังตรุษจีน
ค่ะ ค่ะ คือจริงๆเนี่ยเริ่มทำได้เลยนะคะแต่ว่าช่วงที่เทพออกมาช่วงตรุษจีนนะคะก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 27 มกราคมนะคะจนถึงวันที่ 12 กุมภานะคะช่วงนี้เนี่ยจะเป็นแกปที่เทพจีนลงมาเราสามารถทำพิธีขอพรได้ทั้งหมดเลยแล้วก็เทพไทยก็จะออกมาเหมือนกัน
ค่ะอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่พูดตอนด้านนี้ค่ะบอกว่าถ้าเราอยากเปลี่ยนดวงต้องบินต่างประเทศเลยนะครับหมอปลาย
ค่ะ ค่ะก็จริงๆเรื่องของบินต่างประเทศเนี่ยจริงเพราะว่าไปอ่ะใช้ตลอดพอเวลารู้สึกที่แบบเราเจอดราม่าหรืออะไรแบบนี้เราก็จะบินต่างประเทศแต่ทีนี้เนี่ยมันก็มีเคล็ดลับอะไรหลายๆอย่างที่น่าสนใจและทำเราได้ก็คือการที่เราขึ้นเครื่องนะคะตอนขึ้นเครื่องเนี่ยก็คือกำลังจะพ้นพื้นดินให้ขอในเรื่องของการที่เราอยากเปลี่ยนชีวิตใหม่เราอยากโละสิ่งไม่ดีออกไปส่วนตอนที่กำลังจะ landing นะคะเข้ามาที่ประเทศของเราเนี่ยก็ขอพรจากศาลหลักเมืองพระสยามเทวาธิราชนะคะแล้วก็พระแม่ธรณีให้ท่านช่วยคุ้มครองเนี่ยค่ะให้ดวงเราดีขึ้นตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นจุดที่ทำให้ดวงเนี่ยเปลี่ยนได้ค่อนข้างเยอะแต่การ ข้ามน้ำข้ามทะเลเนี่ยควรจะทำประมาณ3 วันขึ้นไปนะถึงจะได้ผลค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับจากหมอปลาย
ค่ะ
ล่าสุดเลยแอบเห็นไปทำศาลให้กับ
วัดไฟสุด
วัดโปรยฝนนะคะเห็นบอกว่าหมอปลายได้สัมผัสในสิ่งที่มันเหลือเชื่อที่นั่นยังไงกันคะ
วัดโปรยฝนค่ะ ใช่คือที่วัดโปรยฝนคือไปเป็นคนปากเสียเนาะเป็นคนที่ปากเสียมาตั้งแต่ต้นจนจบก็ไปถ่ายน้องน้องยังอยู่เลยน้องคนที่อัดด้วยกันก็คือไปเห็นศาลเขาพังมากเน่ามากแล้วก็องค์ของแม่ตะเคียนนะคะก็คือกำลังจะตกออกจากศาล ไปก็ทักกับพี่ที่พาไปบอกว่าพี่เขาจะพามาถ่ายรายการผีหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเห็นแต่เมนกับเห็นกับอะไรก็ไม่รู้และทีนี้พอพระอาจารย์ถามว่าหมอปลายเห็นอะไรบ้างผมก็บอกว่ามีแม่ตะเคียนนะแต่ทำไมแม่ตะเคียนที่เนี่ยไม่สวยเลยอ่ะดำเชียผมหยิกด้วยแล้วก็เหมือนแบบมันเป็น ดำๆอ่ะมากระจุกอยู่ที่คออย่างเงี้ยค่ะเหมือนผมเขามาเข้าแล้วเหมือนให้หนูหยุดพูดอ่ะก็เลยแบบว่าไม่เป็นไรเดี๋ยว ถ้ามีจริงอ่ะเดี๋ยวจะทำให้สวยแล้วก็เดี๋ยวจะตั้งศาลให้แล้วก็เลยมาตรงนั้นเขาก็ให้เห็นว่าเขาอ่ะอยู่ตรงนี้มานานแล้วแล้วเขาตายพรายเขาก็เลยไม่สวยก็เลยตัดสินใจว่าเราระดมทุนกันไปตั้งศาลตรงนั้นให้ค่ะ
ก็ถือว่าสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
หมอปลายค่ะอีกเรื่องหนึ่งปีนี้ดวงดาราเป็นยังไงบ้างคะเหมือนที่ก่อนหน้านี้เคยทักว่าปีนี้ดวงดาราหลายหลายท่านก็ยังน่าเป็นห่วงเยอะเลยค่ะ
ก
ในวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ย
็เยอะอยู่เนาะ <laughs> มีข่าวดีเยอะค่ะแล้วก็ข่าวร้ายก็ช่วงมีนาเป็นต้นไปก็เตรียมตัว
ตัวนี้คือจะมีเรื่องราวที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอีก
เตรียม ใช่ค่ะ
หลังมีนา
ประมาณช่วงมีนา
ร้ายแรงแค่ไหน
ร้ายแรงขนาดไหนจริงๆมันก็มีเรื่องของการเลิกด้วยแล้วก็มีเรื่องของคนที่อุบัติเหตุแรงๆนะคะหรือว่า มีเรื่องของการ ไปหาหมอประจำแล้วมีข่าวหลุดออกมาว่าเป็นโรคอะไร มาก่อนอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ทำงานร่วมกันอันนี้ก็แอบน่ากลัวนิดนึงแล้วก็เรื่องเตียงหักอันเนี้ยก็จะมีแบบคู่แบบเพิ่งแต่งอีกอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณคะ
โอเคอ่ะขอถ่ายรู่ปหมอปลายหน่อย